สวัสดีครับ ผมชื่อนายนัทธพงศ์ แสนทวีสุขนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 ห้อง 2 รหัสนักศึกษา 435 วันนี้นะครับ จะมาอธิบายและสาธิตวิธีการเล่นเกมกบส่งเมืองนะครับสำหรับสื่อและอุปกรณ์ในการใช้เล่นเกมนะครับ จะเป็น marker หรือขวดน้ำหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่รอบกายเรานะครับ ที่สามารถนำมาใช้เป็นจุดเพื่อให้นักเรียนสามารถ เริ่มหรือยูเทิร์นกลับมาได้นะครับ สำหรับขั้นตอนในการเล่นนะครับ ขั้นแรกนะครับ ครูจะแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่มเท่าๆกัน หรือว่าถ้ามีนักเรียนมากนะครับ ให้แบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ให้มันเท่าๆกันนะครับ2นะครับ เมื่อแบ่งกลุ่มเสร็จแล้ว ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มมายืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็นั่งลงทำท่าเลียนแบบกบนะครับ ให้มันเหมือนกับกบจะได้เล่นเกมได้ง่ายนะครับ3นะครับ เมื่อนักเรียนได้ยินเสียงสัญญาณนะครับ ให้กระโดดกบออกไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันแน่พอไปถึงจุด marker จุดสุดท้ายนะครับ ให้วนกลับมานะครับ แล้วก็กลับมาแตะมือกับเพื่อนนะครับสำหรับวิธีการประเมินนะครับ ถ้ากลุ่มไหนนะครับทำเสร็จเร็วกว่า แล้วก็นั่งลงเร็วกว่านะครับ จะถือว่ากลุ่มนั้นเป็นกลุ่มชนะนะครับ และต่อไปนะครับ ผมจะพาทุกท่านเข้าสู่วิธีการเล่นนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยครับ